นี่ของอันนี้ของพี่ปิม1,100 บาทเลยนะ
1,100 บาท
ใช่
เอ๊ะก็ไหน
ถ้าเด็กโตต้องใช้ของแพงถ้าเด็กเล็กต้องใช้ของถูก
ก็ไหนว่าพ่อต้อมซื้อให้
พ่อต้องซื้อให้ยังไง
1,100 บาทเหรอ
ใช่1,100 บาท
เหรอไม่ใช่20 บาทเหรอ
ใช่
อุ๊ย
ถ้าเด็กน้อยต้องใช้ของถูกแล้ว เด็กโตต้องใช้ของแพง
ร้าน20 บาทใช่ไหม
ไม่มาจาก
ไอ้ที่ว่าทุกอย่าง 20 บาท
ร้านขายโทรศัพท์ไงคะ
เหรอ
ร้านขายโทรศัพท์
นึกว่าทุกอย่าง20 บาท
ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวหนูโทรหาจ้าก่อนนะ
เออโทรหาจ้าเรียกมันมาคุยหน่อยสิ
ชื่อจะขึ้นแล
มัน เออ้
วชื่อจะขึ้นแล้ว
เหรอเออโทรคุยดิบอกเอาของมาคืนย่ารุนด้วย
ตื ดตืด
มันเอาตุ้มหูย่ารุนไปให้มันเอามาคืนเร็วๆตุ้มหู
มันไม่ใช่ไอติมใช่ไหม
ของย่ารุนวางไว้ไอ้จ้าเอาไปตุ้มหู
มัน นึกว่ามันเป็นไอติมใช่ไหม
เออ มันนึกว่าเป็นไอติมเอาไปใส่ เฉยเลย โทรบอกเอามาคืนเร็ว
ฮะ จ้ามันกินไปหมดแล้ว
ๆเหรอ
ใช่ จ้าเดี๋ยวจ้าต้องจ้าไปหาหมออยู่จ้าโทรไม่ได้
เหรอ
ใช่ เพราะว่าจ้ากินต้มหูของยายุน
โอเคอ่ะก็ได้อ่ะ